อาศัยลูกเสือบดิ มาบ่เนาะลูกเสือบ
ยังวะ
เดี๋ยวตา
หนึ่งศูนย์
เปิดเวียบบ่
อยู่ครับ
นาคาอารีนาเอได้แต้ม
อันในซ่อมใช้ดีๆยักเดือนหนึ่งคืออยู่อันนี้จ่อคน บอกผมว่างก่อน
สปอนเซอร์กันเลี้ยงพวกเนาะ แล้วชวนใหญ่พร้อม แล้วเตะนี่สิเตะกับไผบัด
หนึ่งเท่า
สมมุติเราชนะได้เตะกับไผบัด
จัก
บ่มีแล้วตันแล้ว
มีหรอมีหน่อยนึงเสียนก
ว้าย เสียนกเลยแข็งที่สุดเดี๋ยวนี้
เออ
หันว่า เสียนกกับหนึ่งยกใส่กันนี่สู้
ศิริวัฒน์กรุ๊ปได้แต้ม
สู้เสียนกยกไปดิ
โอ้กันผมก็บอกต่างสู้ไม่ได้เดี๋ยวผมก็มากกว่าล่ะ
ขาคือสาเลยวะ
ฮะ
ไม่ขาปวดสาว สาวเลยวะ
นี่เสิร์ฟกินเขาป่ะนะเดียว
เวียดนี่ไปหยอกกิน
สองหนึ่ง
หืมก็กินว่าแล้ว
นาคาอารีนาเอได้แต้ม
ลิ้มก็ดีได้เดียวหัน ก็ดีเลยเดียว
ฮะ เสมอเรา เอ้ยเสมอเราตัว เสียฟังละหาหมื่นดิ
สองเท่า ออก ศิริวัฒน์กรุ๊ปได้แต้ม
จ้า
สามสอง ดี ศิริวัฒน์กรุ๊ปได้แต้ม
สองร้อยแม่สองร้อยซาเล่น
ที่ขั้นอันเพื่อนอะไรไหมเด้อ
เกิดกันอะไรไหม น้องแมงโงมันมา
สี่สอง
มาใส่กันดีไว้น้องแมงโงนี่ไหม
น้องแม่โก ยอดดีวะ
ศิริวัฒน์กรุ๊ปได้แต้ม
ย่านบ้าบโดเซ ย่านบ้าบโดเซ
ห้าสอง
ตาย่านบ้าบโดนี่ไหม
อ้าวสองแม่เสืออยู่ เปิดได้เสย
นาคาอารีนาเอได้แต้ม
อ๋อสวัสดีพ่อมนะ
เพื่อส่งมาให้นี่
สั่งโบซอยผม โทรมาเลยเพิ่น
ใครอยู่อยู่
ก็ได้บ่อยสมัครให้เด้ สมัครบอกบอกไปเลยมาเตะให้เด้อมา
สามห้า
สมัครมีแต่ที่ห้องขวาบันเซิร์นวะอันนี้บันเซอร์
ไปเสียอยู่ไหนวะเรา
อันนี้บันเซอร์ขวา
หมดเสียคอยมาตี เขาให้ค่าตัวบ่เงินมาตีให้เล่าสิ
ศิริวัฒน์กรุ๊ปได้แต้ม
วิ่งหาตัวมีแต่คาน้ำมันกับพามากินให้ก็หาไป
ไว้ยังไงดอกจากบัว
ไว้เตะให้โจ๊กแล้วไอ้โจ๊กแล้วไม่ต้องการหรอก ไว้เตะให้โจ๊กแหละไอ้โจ๊กบอกว่าเบียดโตบ่หอดทันมา
หกสาม
ขอเสียเนี้ยตัวนึงเนี้ยเบอร์เยาไหม เบอร์เยาตัวเนี้ยนะกำเนี้ย
นาคาอารีนาเอได้แต้ม
โอเวอร์จานโอเวอร์
สี่หก
อ๋อตอนนี้สี่ต่อหก กระชาก
ศิริวรรณกรุ๊ปได้แต้ม
เอาเวดีหยอกกินเดียว
เดินซ้ายเตะงานถวยไป
เจ็ดสี่
ใส่ยังไง
อันเสียปันนี่
ดี ศิริวรรณกรุ๊ปได้แต้ม
ทนายก็บอกตาว่ากินนี่ ซาเล้ง มอไซค์มอไซค์
แปดสี่ ออก นาคาอารีนาเอได้แต้ม ห้าแปด
แหมเตรียมหัวเร็วนี่
ศิริวรรณกรุ๊ปได้แต้ม
ถึงงอน
ออกบ่วะ
เจ็บดิ เออโอเคโอเคโอเค
เก้า
คู่
ห้า
มันออกกล้องแน่นอนมึงบอกแม่นหนู ว่าพวกคำมาเอ้า
แม่งเหี้ย
ศิริวรรณกรุ๊ปได้แต้ม
ถ้าเป็นไอ้ก็แดกกูนี่
ไปเลย
แปลกแปลกไว้ไงนี่
โอ้ยไปออก เสือแม่งมันนี่ออกบ่วะ
นาคาอารีนาเอขอด้านนอกครับ
น้ำมันเสียละโอ้
เย้ น้ำไหม ไม่ต้องกินดอกเวียดทำอย่างนี้
มันออกกล่องมันออกกล่องเขาเสียกำลังใจ มีสำรองไหมครับที่นี่อันน้องมีผมได้ถือถ้วยเนี่ย
มันจะซาเล้งเหรอ
เดี๋ยวเวลานอกครับนักกีฬาลงสนาม
ไม่เท่าก็อีหยาบตัว
เนี่ยมันออกกล้อง ตัวไม่ยาวแต่ว่าได้พวกว่า
ลูกสาวยังพลอยดีนะ
สองทีมพร้อม สิบ ห้า ศิริวรรณกรุ๊ปได้แต้ม
ได้ใจสิดอกมันเสียกิน เออ โอเคโอเคดี
ผู้อื่นเขาก็ซ้อมเหมือนกันเลยเสียเมื่อใดคือกี่วะ พกกับซ้อมเหมือนกันอย่างที่เสือบ่เป็นเนาะ
ผมก็ซ้อม
ยังหอมอยู่ฟูยังหอมอยู่
สิบเอ็ดห้า
ผมก็ซ้อมเสิร์ฟจักเที่ยเลย ผมใส่ว่าใส่วิทยา
ไปหน่อย
ว่าว่า
นาคาอารีนาเอได้แต้ม
ไปถ้าพักกันกินนี่ มึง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 เหลียวมึงเหลียวมึงเขาดวงบันนอกใช่ไหม ไข่ตัวน้อยๆแล้วอยู่ตูดมันจะมีไข่
หกสิบเอ็ด
กินได้หมดทุกอย่างแซ่บยิ่งกว่าอะไรอีก ดูผมสูคนไม่ตังค์เนาะ
โอ้ยอดดีอ่ะ
มีเงินสิบล้านเนี่ย พอเราไปไหนถ้ามีกินไม่เป็นนี่
เนี่ยข้ามไปเขาตรงนี้
ออก
ผู้ใดมาเนี่ยเฮ้ยจะกินข้าวฟรี
นาคาอารีนาเอได้แต้ม
โอ้สิเตะแล้วเลยกิน มึงเป็นไร ไม่ยังก็ดังกัน บอกไม่ยังเขาก็ดังอยู่ เขาก็บ่ดัง
สู้ว่าได้ครับ
เดี๋ยวโอ้โห
เจ็ดสิบเอ็ด
ถูกอะไรวะ
สิบนาที
โอ้บักกันได้นี่ได้มันไปไหนเนี่ยตัวเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ปกติที่ตีนของเทศ
นาคาอารีนาเอได้แต้ม
เจ้านั้นยังเบอร์ยี่สิบห้าไหมยี่สิบห้าเนี่ยเบอร์ไหนมันต้องไป
นี่คู่ได้เนี่ย
สิบเจ็ด
ยี่สิบห้ามาไหน
อ่า
สิบเจ็ดฟูไอ้อะ
เฮ้ยเจ๊ดังแต่ว่าบ้านไหนวะ
สองคู่ นี่ของเดียวมาแล้ว
แปดสิบเอ็ด
ใจใจยังว่า
เจอ
นาคาอารีนาเอได้แต้ม
เขาก็ไม่เห็นเปลี่ยนแดนหรอก อาจจะมีเรื่องเสียเปรียบได้เปรียบกันดิ
ตอนแรกตอนแรกเขานั่งผมไป
ดังว่าของแกละ
สิบเอ็ดแล้วก็เปลี่ยนเอ้าเปลี่ยนสิบสิบสองก็ว่าไง สองแล้วก็เปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ด
แยงมันแยงบอกมัน ตะกัวใจหน่อยมันแยงบอก
นาคาอารีนาเอได้แต้ม
โอ้เชี่ยกันดีวะ
ว่าเงี้ยเลย
เชี่ยกันดี
มึงตายไปเหี้ยมึงอยู่หันนะ
สิบสิบเอ็ด
เออ
ศิริวัลกรุ๊ปได้แต้ม
แค่เนาะเป็นไงก็มาแช่กันสิแม่กันแช่เนาะ
สกอร์ตอนนี้
กินข้าวกี้ไว้นะ
สิบสองต่อสิบ
สิบสองสิบ
เวลาใด
ที่ไหนวะนะ
ศิริวัลกรุ๊ปได้แต้ม
คมครับว่าหนาใส่นี่
หาแล้วบอกเป็น
เสียบใส่ครับ
โอ้ยยอมแพ้นะถูได้
เสียบใส่เขามาสู่นะครับผมว่า
เออแม่น เออตัวนี้ก็ได้มาไหนวะ
สิบสามสิบ
บ่ยันทำเนี่ยหนึ่งมึงเนาะ บ่ได้จับสีตัวไหน
แหม
ศิริวัลกรุ๊ปได้แต้ม
เอาก็มาเอาละมาก็มาเอาก็เอาให้เนาะ
เชียร์บ่ขึ้นแล้วเสียปานนี่
อย่างนะผม
งูจะว่าผู้ใดเนี่ยพญาเด่น
แยงแยง
เจ็บ
ผู้หลังทางต้อง
<laughs>
สิบสี่สิบ
ลูกเสือบานไม่มี
นาคาอารีนาเอได้แต้ม
ให้เหลี่ยม
เลี้ยงเลี้ยงขาเบาๆนี่แม่งคือไปแห้งเลยแล้วก็
ผมผมยังคนกิน
ซ้อมพักบันเลย
สิบเอ็ดสิบสี่
โอ้สองกันนะสองกันเหรอ
โอ้ซ้อมคือกันอยู่เขาดีก็หลายเนาะ
ตะเบกมาเลย
ศิริวัฒน์กรุ๊ปได้แต้ม
เดี๋ยวต้องเทสไหนไหมแล้วลูกเส้นแดงเนี่ยไว้สนิทบ่พลาดเลยเนี่ย
เบิ่งน้ำแม่นสะแบกบ่พี่ ไม่รู้สะแบกน้ำแม่นบ่
เดี๋ยวต้องเทสเห็นไหมแล้ว
มาแล้ว ต่อเป็นอาซาเตะเขา
สิบห้าสิบเอ็ด
มึงมาคำคมมีหยัง ขึ้นดีแต่ว่า เฮ้ย
นาคาอารีนาเอได้แต้ม
หมุนกรุยเตเนียด
เขาหามหลีกวะนี่
อ้ำ
ห้ามเรียกหามจิ้มจัดพุกสมัยบุล่ะ
สิบสองสิบห้า
วายุคือเป็นเก้งบอล
ไม่เป็นบ้าดิ
เอาจากไหนแล้ว
จริงเราไปเก็บตัวทีมชาติบอล
ฮะ เห็นแต่พูดกับพ่อแล้ว
เราไปเก็บตัวทีมชาติบอล
ศิริวัฒน์กรุ๊ปได้แต้ม
อ๋อ พี่โจ๊กวายุได้ว่าไป
เอ้า
ไปตั้งแต่วันที่มา
ว่าเป็นสนามมันที่เก่าที่ทิพย์เขาก็สิมาอยู่เลยอันไงมัน สมัครสามร้อยหนึ่ง
สามร้อยเงินรางวัลหาพันว่า
เออ
สิบหก
ผู้ใดคน
สิบสอง
หมื่นเจ็ดห้าเลย
บ่แม่นอันตะกอ
แต่ก่อนเดียวผู้ใดเตะ
รุ่นครัว
เดียวไหมครับ ตะกอเดียวไหมครับ
ตะกอเดียวแมนหาพัน
ผมว่าสิสมัครไม่ไหมครับ
ศิริวัฒน์กรุ๊ปได้แต้ม
เต็มแล้วเขาจนจับเสียจับฉลากแล้ว
โอ
ผู้ใดเตะครับช่างบัว
้
ฮะ
ไอ้บางบัวกับ
พอผมไปเตะแห่บดิษนะผมไหม
บัวก็ไป
ผมหมายผมกับมางั้น
สำรองเนี่ยตะกอเดียว
เอาเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ห้ามดีบ่ได้ห้ามทีมชาติเลยบ่นี่
ปล่อยพุทธยัง
ผม ผมเตะแห่บดิษเอเชียน
สิบเจ็ดสิบสอง
แต่
สำรองเนี่ยตะกอเดียว
บัวมันบอก
ผมไม่สำรอง
บอก
ตะกอเดียวสำรอง
นาคาอารีนาเอได้แต้ม
ไม่สำรองเนี่ย
ว่าได้ถือถ้วยแล้วเนี่ย
แต่ว่าบัตรไทยเขาไม่รู้จักเลยเด้
เอาไฟสำรองไง
เพราะว่าคนแกนมา
บ่
เดียวไหมถ้าท่านเขา
จัดเด็ก
เจ้า
ว่าเอามันไม่เป็นเดียวแต่ว่าใต้ใต้พีบีเอสนี่สำรองเลยเด้
ก็เลยมันได้ส่งรายการมาก็ได้ส่งให้แต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนก็เลยรู้จัก
สิบสามสิบเจ็ด
หยอดอีกแล้ว
ไง
ดูดูมีปัญหาลูกหยอดนะ
ไงมากเลย
ศิริวัฒน์กรุ๊ปได้แต้ม
เออ มันดีๆบางอันมันบกบอกบ่ได้ถือแค่แค่นั้น อืมคือแบ่งเป็นบาทของเขาแล้วเสีย ของเขาเดียวเสียไปเห็นไป
สิบแปดสิบสาม
ของเขาเดียวเสียไปไปกันไม่ได้เสียเงิน ไปละพันเนี่ย
ไปแล้ว
อืม ขออะไรเด้
ศิริวัฒน์กรุ๊ปได้แต้ม
เอาไม่อยู่นะครับผม
คุ้มหลายกว่า
ลูกแล้วกินได้เลยเพิ่นเขาบ่ได้หลาย
โอ้ก็เสือควบพอดีเนาะ
เอ้าเขาเห็นเขาเสือพ่วงแทงไปตัวมันไม่ไปเลย
เงินถือสีอยู่บ่
อืมเขากลางก็ดีเขากลางกับพ่อรู้ว่าไปเอา
สิบเก้าสิบสาม
น้องไปช่องนี้ดูดูด้วยพิจารณาการด้วยนะ
ไปเพีย
นาคาอารีนาเอได้แต้ม
ไปใส่ไปเลยเกี่ยว
สิบสี่สิบเก้า
สิบสี่ต่อสิบเก้าครับผม
พ่อแม่เขาใหญ่บ่วะ
ผมจัดลากเองลูกนี้
เห็นพ่อเขามาอยู่มันดิ
หมี
ศิริวรรณคุปได้แต้ม
เห็นไหม
ใส่กกหัวเลย
ส่งเขาดูดูเห็นพ่อแม่เขาไหม
เอาโดโดมาเสิร์ฟน้อย
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นใหญ่
เอาโดโดมาเสิร์ฟเนี่ย
ตัวใหญ่แต่เนี่ยแม่เห็นเห็นเห็นแต่บ่ได้ตี เราเราพ่อได้บ่เนี่ย
เออเตะกูลืมเตะเตะกูลืม
อีกแต้มเดียวเกมยี่สิบสิบสี่
นั่นเตะหรอ ไม่แม่เตะหรอ
งานเขาสลับตัวไปอยู่สุดท้ายไงเขาสลับกัน
อืม ว้ายอยู่สนามตะกร้อเลยเนาะ
นาคาอารีน่าเอได้แต้ม
สนามตะกร้อ ลงพัก ไปหยัง
สิบห้ายี่สิบ
ฮะ ฮะ กระเป๋าอยู่หันละแล้วว่ากุญแจนั้นมาเอ็มหมดละ มันมาหนีไปพูดสนามตะกร้อที่ไอ้ยิ้มจันยกมันน่ะ
ศิริวรรณคุปได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบห้าเกมนักกีฬาเส้นหลังครับ สรุปผลการแข่งขันศิริวรรณคุปชนะยี่สิบเอ็ดสิบหกสิบห้าสัมผัสมือครับ
มันจะมาอยู่มันจะมาอยู่ มันจะมาอยู่เพราะว่าไอ้พวกบอก